ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันช่วงเวลาเย็นๆ สบายๆ แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ กับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะ และเราก็จะยังมาพูดนะคะ ถึงคำศัพท์หรือว่าประโยคที่ชวนงง เพราะเป็นการรวมคำง่ายๆ มาไว้ด้วยกันนะคะ แต่กลับมีความหมายที่แตกต่างออกกันไปซะอีกนะ อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ วลีนี้เลย so far so good so far so good มาดูกันนะคะวลี so far มันคืออะไร คำนี้เนี่ยสามารถแปลได้สองความหมายค่ะความหมายแรกเลยเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ หมายถึงการไกลมาก so far oh it's so far away my house is so far from the market ก็คือบ้านฉันเนี่ยมันอยู่ห่างไกลจังเลยจากตลาดจะไปทีมันลำบากเหลือเกิน so far away ห่างไกลเหลือเกินค่ะไกลมากๆเลยนะคะ วลีนี้เนี่ยจะได้ยินบ่อยๆ ในเพลงหรือว่าประโยคภาษาอังกฤษ you are so far away from me ก็คือคุณอยู่ห่างไกลฉันเหลือเกินนะคะ you are so far away from me my house is so far away from the airport บ้านของฉันเนี่ยอยู่ไกลจากสนามบินมากๆเลย และอีกความหมายของ so far ก็คือจนถึงตอนนี้ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ตัวอย่างค่ะ so far he hasn't called yet ก็คือจนถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยเขายังไม่โทรมาเลยอ่ะ ซึ่งมักจะใช้ในประโยคที่ต้องการอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้หรือว่าณตอนนี้นั่นเองค่ะ ส่วน so good so good ก็แปลว่ามันช่างดีเหลือเกินค่ะ หรือว่าดีมากๆ ดีจังเลยเนาะดังนั้นประโยค so far so good ไม่ได้หมายถึงยิ่งไกลยิ่งดีนะ แต่จะหมายถึงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันดีเลยแหละ มันดีอยู่นะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแหละ so far so good แต่ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะไม่แน่นะคะ แต่ว่าจากอดีตมาถึงณตอนนี้เนี่ยทุกอย่างยกนิ้วโอเคมากๆ ดีงามมากๆเลย มาดูตัวอย่างกันนะคะ เราไปเที่ยวกลับมาเพื่อนอาจจะถามเราว่า How has your trip been so far How has your trip been so far เธอไปเที่ยวมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ So far so good ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มทริปมาถึงณตอนนี้เนี่ย แล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปต่อเนี่ย ถึงจุดนี้เนี่ยทุกอย่างดีงามมาก ลื่นมากสนุกมากอะไรก็ว่าไปบรรยายต่อไปได้เลย หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณ True Visions Group และก็ ซี ที Bright Holdings ไว้กลับมาเจอกันในรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ